สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มน้อยวัย1 ขวบเศษเดินออกจากบ้านไกลกว่า 1.5 กิโลเมตรพลัดหลงเข้าไปในสวนปาล์มวันที่ 23 พฤษภาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปขณะเด็กชายอายุประมาณ1 ขวบเศษหน้าตาน่ารักเดินพลัดหลงในสวนปาล์มน้ำมันเพียงลำพังในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ในสภาพหิวอาหารยื่นหันซ้ายหันขวาแล้วก้มลงเกาขาตัวเองเนื่องจากถูกยุงกัดโดยมีสุนัขตัวหนึ่งเดินอยู่ข้างๆชาวบ้านที่พบเข้าจึงเข้าไปสอบถามว่าพ่อแม่อยู่ไหนแต่เด็กไม่สามารถตอบได้ชาวบ้านจึงให้การช่วยเหลือให้กินขนมและนมสดก่อนแจ้งให้ตำรวจสภ.คลองท่อมรับไปช่วยดูแลก่อนประสานให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านอย่างปลอดภัยดาบตำรวจธนาฉัตรทองพิรมผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.คลองท่อมเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 22 พฤษภาคม 63 ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในห้องวิทยุสื่อสารได้มีผู้ปกครองแจ้งว่าบุตรชายคือเด็กชายเออายุประมาณ1 ขวบเศษได้หายออกจากบ้านขณะให้อยู่บ้านกับพี่ชายตามหากันจนทั่วก็ไม่พบจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่สายตรวจช่วยออกตามหากระทั่งผ่านไปประมาณ 20 นาทีเจ้าหน้าที่สายตรวจก็ได้นำเด็กมาที่สภ.คลองท่อมหลังชาวบ้านพบเดินอยู่เพียงลำพังในสวนปาล์มห่างจากบ้านประมาณ 1.5 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่ช่วยกันดูแลระหว่างรอประสานแม่เด็กให้มารับตัวกลับบ้านอย่างปลอดภัยเบื้องต้นทางแม่ของเด็กเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ออกไปซื้อของในตลาดและให้เด็กชายอยู่บ้านกับพี่ชายที่บ้านพักแต่พี่ชายได้เผลอหลับไปจึงทำให้เด็กชายเอออกมานอกบ้านดังกล่าวซึ่งห่างจากบ้านประมาณ 1.5 ถึง 2 กิโลเมตรและขอบคุณเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่ให้การช่วยเหลือขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ